ทุกคนมาดามดูเวลาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นมาเนี่ยไปรับลูกสาว เพราะวันนี้วันแรกนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย มาดามตื่นเต้นทั้งวันเลย น้องเซเลน่าไปโรงเรียนวันแรกนะคะ อยู่ที่อเมริกานะคะ เมื่อเช้าไปส่ง รถบัสมารับมาส่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้วันแรกของเด็กไทย อายุ สิบเอ็ด ขวบ มาเรียนที่อเมริกาและภาษาได้นิดหน่อยเนี่ย แล้วไปเรียนวันแรก นางจะรู้สึกยังไง ตื่นเต้นไหม หรือกลัวหรือเรียนอะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ คุณแม่รอใจจดใจจ่อเนี่ยจะไปรับนะคะ ทุกคน
ไปค่ะถึงเวลาแล้วเปิดประตูไปรับลูกสาวเลยนะคะ ที่นี่อยู่ที่สหรัฐอเมริการัฐเทนเนสซีนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะเดินไปแต่พอออกมาแล้วเจอแสงแดดค่ะ ที่นี่หน้าร้อน ถ้าเดินไปหน้าปากซอย มันก็จะดำหมดแน่นอนเลยค่ะ อันนี้คือบ้านของมาดามนะคะ ขออนุญาตนั่งรถไปแล้วกัน ตอนนี้ก็ถึงหน้าปากซอยไม่ไกลนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตร นั่งรอกันทั้งพ่อทั้งแม่รอรับลูกค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว น้องเซเลน่ามาแล้วจ้ะก็มีเพื่อนบ้านมารับลูกเช่นกันนะคะ มาแล้วจ้า วิ่งมาเลยจ้ะ วันแรกของน้องเซเลน่า
Yeah.
How are you?
I'm fine.
How are you feeling?
Fun.
Fun. You like school?
Yes. Yes.
Really?
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีวันแรกคุณแม่ปลาบปลื้มแล้วก็โล่งใจมากๆเลยกับการไปโรงเรียนวันแรกของลูก
เอ๊ะแต่ว่าแล้ว
Hey.
คิดถึงห้องน้ำที่สุดเลย
Are you hungry?
No.
Did you eat lunch at school?
Yes.
And how was it?
Not yet. I not yet.
Nugget
Yes.
Oh.
and
Corn.
corn. ตอนเช้าเนี่ย พอแม่พอพอแม่ไปส่งหนูปุ๊บ
อืม
ขึ้นรถบัสเนี่ย
อืม
แล้วหนูก็ขึ้นรถบัสไป แล้วก็ไปเจอเขาถามว่าอะไร
เออ
คนขับรถ
เขาถามก่อนแรกเขาถามชื่อก่อน หนูก็เซเลน่าแล้วหนูก็บอกเลข number ของหนู เขาก็โอเค แล้วก็
เลข number คืออะไร
two one one four
ว้าวเก่งมากเลย
จำได้
อ่า แล้วเขาก็บอกว่า
แล้วก็เขาเขาก็โอเค เดินไปหาเรื่องที่นั่งเลย หนูอยู่แถวแรกก็โล่ง ไม่ค่อยมีใครหนูก็เลยแบบ
แล้วแล้วน้องสองคนน่ะ
หนูหนูแล้ว
ที่ไปด้วยน่ะ
เขานั่งด้านหลังหนู แต่ว่า
เขาคุยกับหนูไหม
จะ ไม่คุย สมมติว่ามันเป็นสองแถวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
หนูนั่งฝั่งติด ติดหน้าต่างที่แม่เห็นน่ะ
อืม
นั่งตรงกลางที่มันแบบ เป็นกระจกนิรภัยอะค่ะ
อืม
ก็นั่งตรงนั้น แล้วก็ไม่มีใครนั่งด้วย เขาก็
แล้วเขาก็ไปรับคนนู้นคนนี้คนนั้นเหรอ
อืมนะแล้วคนนู้นคนนี้
จนเต็มรถเหรอหรือว่าไง
จนจนครบรายชื่อเขาอะ
รอ
จากนั้นก็โอเคพอครบเสร็จแล้วเขาก็ขับไปโรงเรียน
แล้วถึงไปโรงเรียนแล้วทำยังไง
ไปโรงเรียนแล้วก็เดินลงตามเขาไปเลยว่า
เขาลงหนูก็ลงแต่หนูไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม
หนู หนู ใช่หนูก็เดินตามเขาไป
หนูกลัวไหม
ก็ก็โอเคได้ก็ก็ก็ได้อะตอนนั้นอะมันก็แบบ ใจใจเต้นแบบตุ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 บเออจะไปไหนแต่ว่า
จะไปไหนต่อวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เราต้องเดินตรงไปหรือเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงเขาก็ดีเขาถามว่าคุณครู
แล้ว ใครถามหนู
teacher ไม่รู้อ่ะ teacher ถามว่า
เขายืนตรงนั้น
ใช่เขายืนอยู่ตรงนั้นเหมือนทักทายเด็กมาวัน first วันแรกอะอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เขาแบบถามว่าเออรู้ไหมเออสักอย่างอาจจะไม่ได้หนูก็บอก no เขาเลยบอก
เขาเขาถามหนูไหมว่าเกรดไหน
เขาถามถามถาม จากนั้นก็มันมีเขาก็รู้ไงคนที่เดินนำหน้าหนูประมาณสองสามคนแรกอะ
อ่า
เขาก็แบบเรียกแล้วแบบเออให้พาไปตื้อตื้อพอพอรู้จักกันเสร็จตื้อพอเดินไปตื้อถึงห้อง ห้องอาหาร
ไปถึงห้องห้องอาหารก่อน
ห้องอาหารต้องกินอาหารเช้าก่อน
ก่อนเข้าห้อง
ใช่ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆจากนั้นค่อยตรงนั้นอะที่เราเข้าไปกันอะที่มันเป็นเหมือนหลุมอะ
อืม อืม อืมเป็นหลุม
กินอาหารเสร็จ <laughs> พอกิน
ปากซอยเข้าไป
เออแบบซอย พอมันก็จะมีชื่อใช่ไหมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด grade five grade four grade
เกตไร อ่า
first
อ่ากินอาหารเสร็จคาบแรกกินอะไรตอนเช้า
อะไรเงี้ย คาบคาบแรกกินอะไรตอน <laughs> เดี๋ยวแม่คาบแรกกินอะไรตอนเช้า
อ่าอาอาหารเช้า breakfast กินอะไร
อ่า breakfast จะเป็นน้ำแอปเปิลแล้วก็ขนมนิดหน่อย ขนมประมาณสามชิ้น
ตื่นเต้นใช่ไหม ไม่กล้ามองเพื่อนเลยอะไร
ไม่กล้ามองเพื่อนเขาก็ถามว่ามาจากประเทศไหนหนูก็บอกประเทศไทย
ใครถามหนู
เพื่อนที่นั่งตรงข้ามหนูปห้าเหมือนกันแต่คนแต่คนละห้อง
อืมแล้วหนูก็กินแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องกินเสร็จแล้วต้องทิ้งไหมที่เนี่ยกินแล้วทิ้งไหม
ก็กิน ต้อง หนู ไม่หนูอ่ะไม่ใช่ก้มหน้ากินนะหนูมองเว้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าถาดมันจะเอาไปยังไง
อ่า
หนูมองหันซ้ายหันขวา ค่อยๆจับจังหวะเขาเดินถือไปทิ้งในถังขยะข้างหน้า ก็ทิ้งไปทั้งอันเลย
มันเป็นถุงกระดาษเหรอ
อืมเป็นถังขยะอันใหญ่ๆอ่ะ
อ่ะ
มันเออจานของจานของเราอ่ะมันเป็นพลาสติกก็ทิ้งลงไปได้เลย
เขาทิ้งหมดเลย
เออทิ้งหมดเลยอะไรไม่กินก็ทิ้งลงไปเลย
จริงเหรอ
อืม
ไม่มีเก็บล้างอะไรเลย
ไม่มีก็ทิ้งอะไรก็ทิ้งไปเลย
อ่าเสร็จแล้วก็เข้าไปในห้องเสร็จแล้วครูเขายังไง
อ่าจากนั้นก็เดินเข้าปากซอยเข้าไปห้องก็จะเห็นแบบ
แล้วหนูรู้ได้ไงว่าจะต้องไปห้องไหน
หนูรู้ คือหนูก็เดินตามเขาไปอีกนั่นแหละ แต่ว่าหนูเห็น teacher แล้วก็เลยแบบเขาบอกว่าให้นั่ง
อ๋อเห็น teacher ของตัวเอง
หนูก็นั่งโอเคก็นั่งอ่านั่งไปครูประจำชั้นที่ชื่อแอดเวิร์ด
แอดเวิร์ด
อ่า แล้วก็ไม่ได้ดุเท่าไหร่ก็โอเค แต่ก็ดุบ้างเวลาเสียงดัง ที่ที่นี่เขาไม่ค่อยชอบเสียงดังเวลาเรียนหนูก็ หนูเสียงดังใครเสียงดังไม่รู้นั่งเงียบปิ๊บเลย <laughs> นั่งเงียบแบบเงียบเงียบเงียบที่สุดเลย
อ๋อแล้วครูเข้ามาแนะนำ
เออแล้วก็แบบเออเขาบอกว่าแบบ เดินมาเริ่มอะเขาบอกให้รู้จักกันก่อนก็เลยโดยการที่แบบ ครูเขาจะเขาก็จะบอก บอกชื่อคนนี้ก่อน แล้วก็ให้ตบมือ แล้วก็ให้ดีดนิ้วอะ แล้วก็จากนั้นให้พูดว่า hi ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชื่อของคนนั้นที่ครูบอกตอนแรก
อืม
แล้วเขาก็ให้ท่องอะไรก็ไม่รู้อะให้ยืนขึ้นแล้วก็ท่องอะไรก็ไม่รู้หนูเลยหนูบาบาเข้าไปเลยอะสมมติ teacher สมมติแม่แม่เป็นเพื่อนในห้องครูเขาจะบอกว่าปูเป้
อ่าฮะ
clap your hand อะไรเงี้ยอ่ะแล้วเขาสามสองหนึ่ง Hi ปูเป้ อ่ะอย่างเงี้ย สำหรับหนูหนูก็นั่งนิ่งครูเขาแบบเซเล this Selena Hi Selena นี่อย่างงี้
มีเพื่อนผู้ชายคุยด้วยไหม
หนูไม่ค่อยคุยกับผู้ชายเท่าไหร่ รู้สึกว่า อยู่คนเดียวดีกว่า
อ้าวก้มหน้าก้มตาต่อไป
ก้มหน้าก้มตาทำงานไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเปื่อย
แล้วสรุปหนูเข้าใจครูทั้งวันเนี่ยเข้าใจเพื่อนเข้าใจครูไหม
บ้างบ้าง บ้างแต่ก็น้อยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็
แต่ก็มีเพื่อนแล้ว
อืมแบบมีเพื่อน
ชื่ออะไร
ป๊อปปี้พอปปี้อ่ะป๊อปปี้เขาตอนแรกเขาก็จะมีแบบป้ายติดชื่อ name ของตัวเองวางอยู่บนโต๊ะหนูก็ไปนั่งตรงโต๊ะของตัวเองแล้วเขาก็ให้เอาใบการ์ดเก็บลงไปอะไรเงี้ย
อ๋อว่าต่อไปนี้นั่งตรงนี้นะแล้วแต่ทุกไปทุกวันนี้นั่งยังไงเขานั่งเป็นเก้าอี้เรียงเรียงเหมือนโรงเรียนบ้านเราไหม
อืม นั่งเป็นกลุ่ม
นั่งเป็นกลุ่ม
อืมนั่งเป็นกลุ่ม
ก็ดีดิเป็นกลุ่มทำงานก็เป็นกลุ่ม
ไม่ทำงานก็เดี่ยวแต่นั่งเป็นกลุ่มเพราะห้องมันค่อน
เห็นหน้ากันเลย
เออห้องมันค่อนข้างน้อย หน
หนูกูลุ่มที่เท่าไหร่
ไม่มันไม่มีชื่อนะก็แบบเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะไปเลยอะ
อ่ะแล้วตอนเที่ยงก็เรียนกี่วิชาวันนี้
เรียนโฮมรูมสองคาบส่วนมากโฮมรูมก็จะออกไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าโฮมรูมมีอะไร English เอ้ยจำไม่ได้อะแต่รู้แค่เรียนว่าสี่เรียนสี่ อีกสองชั่วโมงเป็นโฮมรูม สองชั่วโมงโฮมรูมเนี้ยครูจะให้ทำใบงาน ซึ่งก็ทำไม่ทันเพราะเวลามันหมดเร็วมากหนูก็ต้องกลับไปทำที่บ้านอย่างการบ้านน่ะ
แล้วหนูทำได้เหรอหนูอ่านหนังสือออกอ่ะ
ไม่ได้ก็ถามป๊อปปี้เอาดิตอนแรกอะหนูงงตึบเลยเว้ยครูให้ใบงานมาคาบแรกเป็นโฮมรูมหนูงงตึบอุ้ยจะถามใครดีวะแบบมันไม่เข้าใจอะเขาบอกว่า
เออเออ
I spy อะไรสักอย่างแหละยี่สิบสองอันแล้วบอกว่าดูซิ can you แบบ see them อะไรเงี้ยหนูก็แบบอะไรวะ see อะไรวะหนูก็แบบขีดไปมั่วๆจนหนูถามเพื่อนข้างหน้า ป๊อปปี้อะไร ถามว่าเออ sorry what does this mean I don't know
อ่ะเกิด
เขาก็บอกว่าเออแบบมันให้หาข้อแตกต่างกันระหว่างสองภาพนี้หนูก็แบบอ๋อ หนูนี่ช่างสังเกต
different
อ่าหนูอ่าถูกต้องคำนั้นอะ different นั่นแหละหนูก็แบบเอ้ย
different
โอเค
ถ้าเหมือนก็ same
ได้แล้วได้แล้วโอเค ก็แบบได้ข้อสรุปแล้ว ก็ค่อยๆขีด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 ไปเรื่อยๆจนหนูเสร็จ แต่ป๊อปปี้เขาไม่เสร็จไงเขามีงานต่อไปหนูก็เลยแบบ อ๋อหนูรู้แล้วหนูได้ครบยี่สิบสองอันแล้วหนูก็เลยบอกเขาเขาบอกอ๋อ thank you
หนูสรุปที่วันนี้วันแรกหนูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแบบมาก
แล้วหนูอยากไปโรงเรียนอีกไหม
ก็โอเคนะ
อยากไปทุกวันไหม
ก็โอเคดี
มีความกล้าขึ้นหรือยัง
ก็โอเค มีความกล้าขึ้นมากแล้ว
และหนูคิดว่าที่โรงเรียนที่นี่กับที่โรงเรียนที่เมืองไทยแตกต่างกันไหม
เอาอันดับแรกเลยนะ
อืมอะไร
แตกต่างมาก เพราะภาษาเราไม่ใช้ภาษาเดียวกันอยู่แล้ว
อ่า อ่า
คือที่นี่ประเทศไทยเขาเรียนหนัก เรียนแบบตลอด พักแค่แบบมีพักแล้วแต่ครูว่าจะให้พักหรือเปล่า ไม่พักก็เรียนทั้งคาบเลย แต่นี่ก็แบบถ้าทำงานเสร็จก็พัก คาบโฮมรูมก็ให้ไปทำกิจกรรม พอทำกิจกรรมพอรวมตัวอะไรเสร็จตึ๊ดๆแล้วก็ครูก็จะพาไปสนามเด็กเล่น หนูไม่ได้เล่นอะไรหรอก หนูนั่งชิงช้าแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาแล้วก็เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลง
หนูยังไม่มีเพื่อนเดี๋ยววันต่อๆไปก็เริ่มชินแล้วที่นี่อ่านี่คือชุดนักเรียนแล้วใช่ไหม
แกว่งแหละ เออยังไม่อยาก ค่ะ ใส่อะไรก็ได้ค่ะ
ฮะ
ใส่อะไรก็ได้
ที่นี่ใส่อะไรก็ได้หมดเลย
ใส่อะไรก็ได้ใส่อะไรก็ได้ ดูจะใส่ใส่ขาสั้นก็ได้ ใส่เสื้อแบบ มันจะเป็นเสื้อเหมือน มันไม่ได้เป็นเสื้อมันเล็กแบบเนี้ย เหมือนชุดคือชุดดรัมเมเยอร์ที่แบบทำเงี้ย ในกีฬาสีอ่ะของต่างประเทศอ่ะ
อืม
ชุดก็แบบนั้นก็มีคนใส่
อืมใส่อะไรก็ได้ไม่มียูนิฟอร์ม
อ่าชุดแบบนั้นก็มีคนใส่ ใส่อะไรก็ได้ไม่มียูนิฟอร์ม ดูจะใส่อะไรก็ได้
โอเค thank you
เอาไว้มาเก็บทีนะคะ
เดี๋ยวทำข้าวผัดให้กินตอบแทน
ตอบแทนทำไมล่ะ มันก็หน้าที่หนูอยู่แล้วไหม
อืมที่เป็นเด็กเก่งของคุณแม่
ต้องให้รางวัลคนเก่งจ้าด้วยไอศครีม
ทำไมน้อยจังเลยอ่ะ น้ำตาลตกอ่ะเนี่ย
โอ้ my god อันนี้